ทุกๆการผิดพลาด หรือทุกๆปัญหาเนี่ย มันจะให้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่กับเราเนี่ยกลับมาเสมอนะคะ มันอยู่ที่ว่าเราอะจะมองเห็นสิ่งต่างๆเหล่านั้นไหม ปัญหาเนี่ยเสมือนดาบสองคมนะคะ มันสามารถทำให้เราเนี่ยเติบโตได้ แล้วก็สามารถทำให้เราทุกข์แบบทวีคูณได้เหมือนกัน มันอยู่ที่เราให้คุณค่ากับปัญหานั้นแบบไหน ถ้าสมมติว่าวันนี้เราเอาแต่กล่าวโทษแต่คนอื่น เราเอาแต่กล่าวออกไปข้างนอก เวลาที่ปัญหาเข้ามาหาเราเนี่ย เล็กๆน้อยๆอ่ะ เราก็จะรู้สึกเจ็บปวด เวลาที่เรามีปัญหาเราจะรู้สึกว่าโหมันหนักมากๆเลย เราไม่สามารถที่จะยอมรับกับปัญหาเนี้ยได้ เมื่อไหร่ที่เรามีการต่อต้านกับปัญหา เราไม่สามารถที่จะยอมรับและเข้าใจกับมันได้อะ เราก็จะมีแต่ความทุกข์ เราจะไม่มีความสุขในชีวิตอะ รู้สึกว่าชีวิตมันมีแต่ปัญหามากมายเต็มไปหมด แต่ถ้าวันเนี้ย เรามองปัญหา เราให้คุณค่ากับปัญหาแบบ ปัญหาเนี้ยกำลังสอนบทเรียนอะไรให้กับฉัน ปัญหาเนี้ย กำลังทำให้ฉันแบบ เก่งขึ้น ทำให้ฉันแกร่งขึ้น ทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้น ถ้าเรามองปัญหาเป็นการท้าทาย ถ้าเรามองปัญหามันเป็นการให้บทเรียนที่ราคาแพงกับกับเราเนี่ย เราจะเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เราเนี่ยให้คุณค่าต่างๆเนี่ยกับปัญหานั้นอย่างไรนะคะ ลองกลับไปดูนะคะ ปัญหาเนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็นของขวัญที่มันมีค่ามากที่สุดสำหรับครูอูนะ ครูอูรู้สึกว่าถ้ามันไม่มีปัญหา เราจะไม่สามารถเติบโตขึ้นมาได้เลย ถ้ามันไม่มีปัญหา เราจะไม่สามารถที่จะแกร่งได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงขอบคุณปัญหาให้มากๆนะคะ